เดิมทีชื่อของอาโอะทานากะไม่ใช่ระดับซุปเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่น แต่บทบาทเขาคือฟันเฟืองสุดสำคัญในแดนกลาง จากคนที่เล่นในลีกรองของเยอรมัน สู้ฝ่าฟัน สู่การเป็นคนที่พาลีดเลื่อนชั้นขึ้นมาสู้ premier league สื่อบอกว่านี่คือดีลที่คุ้มค่าที่สุดของยูงทอง เล่นฟุตบอลกับคาโอรุมิโตมะตั้งแต่วัยเยาว์คู่หูผู้สร้างตำนานปาฏิหาริย์ หนึ่งจุดแปดแปด มิลลิเมตรในฟุตบอลโลก วันนี้เขากำลังพยายามในเส้นทางของตัวเอง บนลีกที่ชื่อว่าเขี้ยวลากดินที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ จอมทัพแห่งปาฏิหาริย์อาโอะทานากะ ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วย และน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เริ่มตั้งแต่วันนี้ฝึกวินัยตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียนทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมก่อนนอนด้วยนะครับชื่อของอาโอะทานากะเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่เริ่มมีฟอร์มที่ดีขึ้น หลังจากที่ลงมาในฐานะตัวสำรองแล้วยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลได้ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะญี่ปุ่นที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในบรรดานักเตะแดนอาทิตย์อุทัยที่เล่นใน premier league ทั้งหมดเขากลายเป็นเรื่องราวที่เหนือความคาดหมาย ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลก่อน เดิมทีเขาเล่นอยู่ในลีกาสองเยอรมัน ค่าตัวไม่ได้สูง แม้จะดูฟอร์มมาบ้าง แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะ impact แต่กลายเป็นว่าซีซั่นก่อนเขาคือ key man คนสำคัญ ที่พาลีดไต่เต้าขึ้นมา premier league อีกครั้งอย่างในทุกวันนี้ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้โดดเด่นแต่สม่ำเสมอถึงขั้นที่ว่าสื่อชั้นนำอย่าง บี บี ซี บอกว่าเขาคือหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัพยุงทอง มันถูกมองกันขนาดนั้นเขาคือนักเตะที่เป็นแนว box to box พลังงานสูงตามคอนเซปต์วิ่งจากกรอบเขตโทษของตัวเอง ไปเติมถึงกรอบเขตโทษคู่แข่งได้แบบไม่มีหมด เล่นตามสไตล์คนญี่ปุ่น เขาอุดมไปด้วยระเบียบวินัย และทัศนคติที่ยอดเยี่ยม เขาคือห้องเครื่องที่พยายามพิสูจน์ตัวเอง เพราะตอนนี้เวทีที่เขายืนอยู่ มันไม่ใช่ลีกรองอย่างแชมเปี้ยนชิพแล้ว แต่ที่นี่ premier league คือลีกฟุตบอลที่ขับเคี่ยวกันหนักหน่วง เป็นลีกที่เล่นได้ยากที่สุดลีกหนึ่งของโลก แต่สำหรับเขามันคือการยกระดับตัวเองให้ได้ เหมือนกับเพื่อนของเขาที่สร้างชื่อไว้ในเวทีแห่งนี้มาแล้วอย่างคาโอรุมิโตมะของไบตัน ทานากะเกิดที่คาวาซากิครับ เขาชอบเล่นฟุตบอล และเล่นมาตั้งแต่เด็ก เขาเล่นกับทีมโรงเรียนซังงินุมะเอสซีซึ่งเขาได้เจอกับมิโตมะที่นั่น ฟุตบอลนำพาทั้งสองคนมาเจอกัน เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ไปคัดตัวเข้าทีมเยาวชน ของสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ที่เป็นทีมประจำเมืองด้วยกัน ทั้งสองคนสนิทกันเพราะอายุห่างกันไม่มาก และเล่นกันเข้าขา แต่ก็อายุที่ห่างกันหนึ่งปีนี่แหละที่ทำให้ทั้งสองคนครับไม่ได้เรียนชั้นเดียวกัน แต่กลับเชื่อมโยงกันด้วยความฝันครูสมัยประถมของทั้งสองคนครับเปิดเผยว่าทั้งสองคนเคยเขียนความฝันในสมุดเหมือนๆกันเลยว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น เมื่อโตขึ้นเรื่อยๆก็ยังเล่นด้วยกันอยู่ที่อะคาเดมี่ของฟอนตาเล่แต่ก็แยกกันไปอยู่บ้างครับเนื่องจากมิโตมะเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยจนช่วงปี สองพั พันสิบเก้า ทานากะก็เริ่มได้ไปถึงฝั่งฝันในวัยเด็กก่อน คือการเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น ตอนนั้นมิโตมะยังติดเรียนทำให้ยังไม่ขึ้นระดับอาชีพอย่างจริงจัง จนกระทั่งเรียนจบเขาก็ตามมา ทั้งสองคนได้เล่นด้วยกันในทีมชุดใหญ่ของฟรอนตาเล่และคว้าดับเบิลแชมป์นั่นคือแชมป์เจลีกและถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิในปี สองพันยี่สิบ รวมถึงได้ไปเล่นในรายการโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ด้วยกันเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนนั้นได้สวมเครื่องแบบซามูไรบลูลงสนามด้วยกัน หลังจากนั้นครับไม่นานทั้งสองคนก็แยกกันไปคนละทางทานากะไปเล่นอยู่กับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟในเยอรมันด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับซื้อขาดในเวลาต่อมาขณะที่มิโตมะไบรตันซื้อเขาไปครับแต่ส่งไปยืมตัวที่เบลเยียมก่อนแต่หลังจากกลับมามิโตมะก็ได้โลดแล่นกับไบรตันซึ่งอยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกและสามารถทำได้ดีด้วยขณะที่ทานากะไม่เหมือนกันครับเขาไปอยู่ที่เยอรมันและฟอร์ทูน่าที่เขาอยู่นั้นก็เป็นเพียงทีมในระดับลีกรองเท่านั้นแถมสไตล์การเล่นของทานากะที่เป็นกองกลางแบบ box to box ซึ่งมักจะไม่ค่อยโดดเด่นแต่เป็นพวกปิดทองหลังพระซะมากกว่ายิ่งเล่นกับทีมเล็กฟอร์มของเขาก็ยิ่งดูเงียบๆต่างกับมิโตมะที่เป็นตัวรุกเป็นปีกที่โดดเด่นในเรื่องการเลี้ยงกินตัวทำประตูได้เรื่อยๆเลยทำให้เขาโดดเด่นกว่าในการเล่นฟุตบอลในยุโรปการเล่นในยุโรปของทานากะออกมาสม่ำเสมอครับและมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเงียบๆเขาเป็นตัวหลักของทีมและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปกับทีมการเล่นในยุโรปเขาไม่เพียงแต่ต้องพัฒนาฝีเท้าแต่ยังต้องพัฒนาเรื่องสภาพร่างกายให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเล่นกับเทคนิคที่เข้มข้นขึ้นเจอกับเกมที่หนักขึ้นเพื่อรอโอกาสที่จะมาถึงภายในภาคหน้าซึ่งมันก็เข้ามาครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ลีดส์ยูไนเต็ดตามดูฟอร์มของเขามานานเพียงแต่ยังไม่ได้มองเป็นตัวเลือกแรกๆและจะเพราะดวงหรือคนมันจะรุ่งหรืออะไรก็ตามแต่เลยครับแต่ลีดได้พลาดเป้าหมายหลักๆไปทำให้เข้ามาทาบทามเขาไปร่วมทีมจะลดปากกาเซ็นสัญญากันด้วยค่าตัว สองจุดห้า ล้านปอนด์เป็นราคาที่ถูกอย่างเหลือเชื่อดานิเอล ฟาเก้ครับชื่นชอบศักยภาพและทัศนคติของทานากะเมื่อได้ตัวมาก็ถือว่ายอมรับได้แต่เมื่อได้ใช้งานได้ลงเล่นก็รู้เลยว่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างที่สุดการเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพมันเข้มข้นและดุดันแบบสไตล์ฟุตบอลอังกฤษครับแต่ทานากะก็สามารถปรับตัวได้โดยใช้เวลาไม่นานและทัศนคติของทานากะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเขาอดทนเพื่อรอโอกาสเขามาที่นี่เพื่อโอกาสและการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเขารู้ดีว่ามันมีความกดดันและความคาดหวังที่สูงกว่าการเล่นในลีกรองของเยอรมันเขามีระเบียบวินัยทำตัวเองให้พร้อมเพื่อรอคอยโอกาสตอนนั้นอีธานอัมปาดูกองกลางตัวหลักของทีมเนี่ยบาดเจ็บทำให้ทานากะได้โอกาสลงเล่นแทนซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากหัวใจหลักในการเล่นของเขาครับคือการรับส่งบอลเหมือนว่าเป็นห้องเครื่องของทีมเป็นหัวใจที่คอยปล่อยบอลให้เพื่อนหรือต่อบอลให้การขึ้นเกมของทีมในไหลลื่นเขาเล่นแบบการรับส่งกันง่ายๆซึ่งการเล่นแบบเบสิกแน่นๆนี่แหละครับที่ต้องใช้เซนส์บอลอย่างสูงในการเล่นกับทีมต้องตัดสินใจเร็วและมันจะช่วยให้ทีมเนี่ยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างถูกต้องเขาเป็นนักฟุตบอลแบบ link up play เน้นต่อเกมให้ขับเคลื่อนเขาเป็นนักเตะที่มีสถิติโดดเด่นมากในแดนกลางของทีมวางสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับเหมือนเป็นตัวจิ๊กซอว์ ที่คอยเติมเข้าไปอุดช่องว่างให้กับทีม นั่นทำให้เขาต้องใช้พลังงานมหาศาลในการวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เสมอๆ เขาอ่านเกมดีเข้าปะทะได้ รวมถึงสามารถแย่งบอลได้ดี ความเด็ดเดี่ยวของเขาถูกแฟนบอลเรียกกันว่าไทเกอร์ทานากะ ที่แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของเขา ความยากของทานากะอย่างแรกคือเรื่องของการสื่อสารครับ เขาพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างน้อย แต่เขาเองใช้การกระทำเพื่ออธิบายสิ่งที่ต้องการสื่อ ใช้ทัศนคติ และระเบียบวินัยแทนสิ่งที่จะทำออกมาเสมอ แล้วมันตอบออกมาในผลงานฤดูกาลแรกของเขา เขาจ่ายบอลสำเร็จให้กับทีมมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ปะทะสำเร็จได้มากกว่า ห้าสิบ ครั้ง จ่ายบอลแม่นกว่า แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเป็นความทุ่มเทให้กับทีมที่แฟนบอลเนี่ยสัมผัสได้สิ่งที่เขาทำได้มันเกินความคาดหวังเกินค่าตัวไปเยอะ เขาทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเกมรับเกมรุกไว้ด้วยกัน การเล่นและวิสัยทัศน์ที่ช่วยให้ลีดนั้นคุมจังหวะการเล่นและรักษาการบิวอัพอย่างที่ทีมวางระบบไว้ได้ ขณะที่ในเกมรับครับการเข้าปะทะที่มีประสิทธิภาพของเขาช่วยแย่งบอลจากคู่ต่อสู้กลับมาให้ทีมได้เยอะมากบ่งบอกถึงความกล้าหาญกล้าแลกกล้าชนของเขาด้วย เขาสามารถจัดการเกมรุกของคู่แข่งได้เหมือนกัน แม้จะไม่ใช่กองกลางตัวรับแบบเต็มตัว แต่เขาก็ช่วยชะลอเกมได้ครับนั่นทำให้แนวรับมีเวลาจัดกระบวนทัพและเล่นได้ง่ายขึ้น โค้ชก็สามารถปรับระบบทีมได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น ส่งผลให้ลีดกลายเป็นทีมระดับลุ้นเลื่อนแชมป์แบบเต็มตัว แน่นอนเขาไม่ทำให้ผิดหวังครับ ยุงทองคว้า หนึ่งร้อย แต้ม เป็นอันดับหนึ่งของตาราง มีแต้มเท่ากับเบอร์ลี่ แต่เป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ ด้วยประตูได้เสียที่เหนือกว่า ขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร พร้อมกับคว้ารางวัลได้ติดทีมยอดเยี่ยมของลีก สอง รางวัลเต็มๆสำหรับฤดูกาลแรกที่เล่นในอังกฤษ พร้อมกับคำชื่นชมจาก บี บี ซี สื่อชั้นนำนะครับที่ยกย่องว่าเขาคือหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดดีลหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้พอพิจารณายังไงยังไงเนี่ยค่าตัว สองจุดห้า ล้าน แต่เป็น key man เนี่ยที่พาทีมเลื่อนชั้นมาได้ มันเป็น Impact ที่ยอดเยี่ยมและคาดหวังได้ในอนาคตหลังขึ้นมา premier league ครับเขาอยู่ในวัยที่เป็นช่วง peak ของอาชีพครับไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไปแล้วแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของลีดที่ยังไม่ได้คงเส้นคงวาเท่าไหร่รวมถึงกับการที่เขาเป็นกองกลางที่วิธีการเล่นไม่ได้โดดเด่นด้วยมันเลยทำให้เขาดูเงียบไปบางนัดเมื่อทีมไม่ขับเคลื่อนกลายเป็นว่าทานากะก็ดูเงียบไปด้วยเหมือนกันเวทีใหญ่อย่าง premier league คือ hard mode สำหรับเขาที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองไม่ง่ายเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะปัจจุบันลีดก็อยู่ในโซนทีมหนีตกชั้นมันคืองานยากไม่ง่ายที่ทานากะจะงัดฟอร์มมันยอดเยี่ยมออกมาให้เห็นได้แม้ว่าเขาจะยิงประตูชัยให้ทีมในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลแต่นัดต่อๆมาฟอร์มของเขาก็ไม่ได้รักษาระดับได้เท่าไหร่ครับและสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอดูนั่นคือการดวลกันของทานากะและมิโตมะเพื่อนรักที่สร้างปาฏิหาริย์ หนึ่งจุดแปดแปด มิลลิเมตร เมื่อตอนฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะการเจอกันของลีดและไบรตันนัดแรกมิโตมะยังคงบาดเจ็บอยู่ทำให้ไม่ได้เจอกันในสนามเลยวันนั้นครับลีดบุกไปแพ้ สามศูนย์ ทานากะช่วยทีมแทบไม่ได้เลยส่วนอีกนัดที่เอลแลนโรดบ้านของลีดจะเล่นกันในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่เป็นช่วงท้ายซีซั่นเราอาจจะต้องรอและภาวนาให้มิโตมะหายเจ็บในช่วงนั้นด้วยเพื่อจะได้เห็นเพื่อนรักคู่นี้ได้ดวลกันใน premier league ก่อนจะกลับไปรวมตัวกันเพื่อเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไปลุยฟุตบอลโลกที่อเมริกาในช่วงปิดฤดูกาลนี้ ชื่อของอาโอะทานากะอาจจะยังไม่เปรี้ยงป้างขึ้นมากับการเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับแต่เขาคือกองกลางที่มีของเขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมีระเบียบวินัยเขาถูกมองต่ำกว่าฝีเท้าที่มีเป็นนักเตะที่ underrate ด้วยผลงานของทีมที่มันไม่ส่งเสริมกันซึ่งภารกิจมันก็ไม่ง่ายกับการต้องช่วยให้ทีมนั้นรอดตกชั้นทำให้เขาต้องกัดฟันและพิสูจน์ตัวเองกับการเล่นในลีกระดับสูงของยุโรปเป็นฤดูกาลแรกนี้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ